อ่ะเก็บไปทำไปนะคะผลิตสดๆเมล็ดพันธุ์พริกที่สร้างไว้วันนี้ก็จะเอาไปส่ง10 กว่าตันนะคะสำหรับเฉพาะแค่เมล็ดพันธุ์พริกนะคะพริกขี้หนูสวนพริกกาเรียงและก็พริกเหลืองอินโดจากสุราษฎร์ธานีค่ะ รวยพรของน้องๆก็ ทำให้สดๆใหม่ๆนะคะไม่มีของตกค้างนี่นะคะก็ยังทยอยตากทยอยส่งกันเรื่อยๆนะคะไม่ต้องทวงนะคะเพราะว่าถ้าทวงแล้วมันยิ่งช้านะคะมันมีเป็นรอย200-300เช็ดต่อวันต่อครั้งนะคะถ้าเปิดทั้งหมดค่ะก็คือว่า เดี๋ยวจะส่งให้นะคะส่งให้แน่นอนเพราะว่าจะเช็คทีละทันทีละทันแล้วก็ลงสมุดนะคะไม่ให้พลาดค่ะเพียงแต่ช้านิดนึงค่ะเพราะเราผลิตไม่ค่ะ เดี๋ยวรอบหลังเอาไม่เลยรอบหลังจะตากไว้เลยพร้อมส่งมันจะได้ไม่ช้านี่บางทีเดี๋ยวคนนู้นจะเอาเพือกคนนู้นจะเอานอกกล้วยคนนู้นจะเอากิ่งส้มโอรวยพรก็ส่งมือนะคะก็ขอโทษที่ช้าขอโทษอีกครั้งนะคะเข้าใจนะเกษตรกรตัวจริงก็คือจะทำช้าแบบนี้แหละไม่ได้มีพนักงานไม่ได้มีรุ่นน้องไม่ได้มีอะไรทำไปเรื่อยๆแบบเราใช้ของจริงทำจริงนะคะเนี่ยนะคะแดงเต็มต้นเลยค่ะทุกคนเห็นตอนนี้แล้วก็ ตอนอื่นๆก็เหมือนจะขำจะทำอย่างดีเลยก็แนะนำอย่างดีนะคะจากพี่รวยพรสุราษฎร์ธานีคนเดิมนะคะขอบคุณหมาขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ